สวัสดีครับเราให้ดูพลอย มรกตบางกะจะเก่าเม็ดนี้เก็บมานานยังครับสองเม็ด
ก็
เก้าวราคม
ก็ซื้อมาเรื่อยๆอ่ะก็เก็บมาอันนี้เก็บมาประมาณเกือบสองปีแล้วฮะ
โอเค เออ
ครับ
ทำต่างหูสวยเนาะ
ครับสวยมันมันสีมันไปกันได้สบายเลย
ก้นก็ใช้ได้
รูปรูปร่างดีครับร่างดี
จะหาพลอยไซส์เสมอสีเสมอตอนนี้โอ้โหเนาะ
โอ้หายากหายาก ราคานี้ผมขายราคาเก่านะไม่ได้ขายราคาใหม่ก็ไม่ได้รวมเยอะก็อะไรกำไรนิดหน่อย
แต่นี้ก็คือ เราก็ถ่ายให้ก็ดูให้ก็เป็นทางเลือกว่าถ้าใครสนใจพลอยอะไรก็คือวันนี้
ครับ
ทำเป็นรายการไว้ แล้ววันหน้าก็ค่อยดูกันทีละ ว่ากันไป ก็เดี๋ยวผมขาดีหายเดินได้ก็โปรโมทตอนนี้ไม่ได้เข้าเว็บมาเป็นสามอาทิตย์แล้ว
ครับ
ของใหม่ๆไม่ค่อยมี ถ้ามีปุ๊บเราก็ เราก็ได้ คนก็ได้เห็นของใหม่ๆ ดูกับ ตาเปล่าก็
คือถ้าคนเข้า มาที่บ้านเนี่ยมาที่บ้านเนี่ยเนี่ย ถ้าเขาต้องการอะไรก็โทรบอกผมก็ได้ผมก็มาทิ้งให้ดูก็ได้
ครับ เรื่องพลอยไม่มีปัญหาคือผมชัวร์ ค้าขายตรงไปตรงมาไม่ ตกติด เพราะเรา ระยะยาวไงแล้วเราก็มาทางธรรมะด้วยแหละ
ครับ
คือมันจะได้มันก็ได้อะไม่ต้องไปเอากินเล็กกินน้อย
ทางเดียวกันนะ ผมก็มาทางนี้เหมือนกัน
อืม แต่เราไปตุกติกแล้วก็น้อยมันโชคใหญ่ก็ไม่เข้า
ครับ
บางคนไม่เข้าใจไง พอจะได้อันนิดอันหน่อยก็เอา ของเผลอหน่อยหยิบใส่กระเป๋า พอได้โชคเล็กมันก็เลย